โอ้
เป็นดับเบิล
เอาแล้วครับแล้วพิญญาเออพิญญาก็ double kill จัมปี้กับไม้ทีไปฮะ
เฮ้ย
แล้วพิญญา triple kill เก็บต้อไปอีกคนเหลือ one on one เรลิตี้ฮะ
แล้วคู่
โอ้ แล้วเป็น ace ครับผม อภิญญาฮะ
ลงมาตรงนี้เก็บเรียวไปอีกครับเหลือสองเท่าสองต่อสองต่อสามขออภัยครับตัวผู้เล่นนะ
โอ้แล้วเหลือคนเดียวอาเทคอาเทคจะเก็บซับ
เฮ้ย มาถูกที่ถูกเวลาอีกแล้วครับเริ่มมากันทีละคน
โอ้โห
จากทางฝั่งของการพิธีเก็บสามครับโรเมกยังไงฮะไม่รู้ตำแหน่งตัวสุดท้ายว่าอยู่ไหนแล้วเขาเลยจะยิงการพิธีก่อน
เฮ้ย ของจริงดูความใจเย็นตรงนี้ฮะท่านผู้ชมฮะ
โอ้ตำแหน่งสวยจัดนะช็อตสุดท้ายของลาวา ถ้าโถมทีเดียวรวบกันมาอยู่ก็บอกรวบกันมานัดเดียวพี่จัดให้ตรงนี้ ขอลายโดนและโรลลิ่งทันเดอร์ฮะล่องลอยกันไปฮะสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นนะฝั่งโน้นไอเซนคริส
โอ้โหเบรกไปหมดทุกอย่างแบบไวๆ แล้วหันหลบแฟดแบบสวยๆ แต่ว่าของหมดแล้วต้องฆ่าตัวนี้ให้ได้ แล้วคิวคิวเข้ามาหนึ่งเฮ้ย และยิงเท้าทะลุมาแล้วผมบอกแล้วว่าทำได้นะฮะท่านผู้ชมมาคิวคิวกอสฮะ
แล้วมิสแน็กยิงเข้ามาโดนใครไหมโดนชูชิบอยเกือบตายยังรอดอยู่เฉยเลยครับเลือดเหลือสองแล้วพีดีซีปัดคิวไปจังหวะนี้แฟดออกมาแล้วชาร่าตัดชูชิบอยตัดพีดีซีไปได้ครับผมแกรี่ยังอยู่พีเริ่มเช่นกันด้วยสเนคไบเหลือสองต่อสามครับ
โอ้ย ชัด โอ้แล้ว
ไม่วางยังไม่ได้วางวางไม่ได้
ใช่เมื่อกี้ต้องชม พี ดี ซี จริงๆนะ แล้วตอนนี้ครับเอ้ยซูชิบอยเกินไปจังหวะนี้
ซูชิบอยก็ขอยิงจอห์นเซนแค่หัวเดียวอย่างนี้ยังไงครับซูชิบอยจะคลาสสิกหรือเปล่าลองวางดูแล้ว
โอ้
เรียบร้อยเป็นซูชิบอยพลาดอีกแล้วครับผมโอ้โห
โอ้
แล้วเลือดเหลือแค่เออเลือดเหลือแค่สอง
เลือดเหลือสอง ไอ้เขาเหลือสองตั้งแต่ยิงตัวที่สองแล้วฮะ
ใช่ใช่ใช่ตั้งแต่ก่อนเข้าก่อนเข้าวันพีอีก
ใช่